คณะทำงานตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวชุดที่ สี่สิบเอ็ด และทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นเข้าตรวจสอบข้าวสารในโกดังกลางสินค้าแห่งสุดท้ายที่ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จากการตรวจสอบข้าวสารระหว่างการขนย้ายเพื่อส่งออกขายต่างประเทศกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กระสอบ ในจำนวนนี้พบข้าวสารเสื่อมคุณภาพกว่า เจ็ดพัน กระสอบนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้คัดแยกออกเพื่อเก็บตัวอย่างข้าวส่งให้กับบริษัทเอกชนที่ได้ประมูลข้าวในล็อตนี้ ซึ่งคณะกรรมการเตรียมทำบันทึกรายงานส่งกองทัพภาคสองและสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับทราบและสั่งการให้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ส่วนการตรวจนับปริมาณและคุณภาพข้าวของคณะทำงานชุดที่ สี่สิบสาม ที่มีนายวิษณุปานวร ผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังกระทรวงแรงงานเป็นประธานนะครับ เข้าตรวจสอบโกดังกลางเก็บข้าวโรงสีบริษัทจำกัดอุบลธัญชาติ อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสอง ประจำฤดูการผลิตข้าวนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เก็บไว้ในโกดังสองหลัง ทั้งหมด สามแสนหกหมื่นสองร้อยยี่สิบสาม กระสอบ จากการตรวจสอบโกดังแรกพบข้าวสารกระสอบครบตามจำนวนนะครับ แต่ก็มีน้ำหนักข้าวเกินบัญชีอยู่ สามพัน กิโลกรัม ส่วนโกดังหลังที่สอง จากการตรวจสอบปริมาณข้าวในบัญชี ระบุว่ามี หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยหกสิบสาม กระสอบ แต่เมื่อตรวจนับพบว่าข้าวหายไปจากบัญชี สามร้อยสี่สิบสอง กระสอบ หรือ สามหมื่นสี่พันสองร้อย กิโลกรัมครับ